สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับวันนี้ดินอยู่ในถ้ำใต้น้ำลึกมากเลยนะยากที่จะว่ายลงมาแต่ว่านี่ดินขอท่านท้าวชมพูจิตแล้วนะขอลงมาเที่ยวชมถ้ำสักนิดนึงอย่าประมาทท่านท้าวชมพูจิตนาคราชนะครับคุณผู้ชม ดินลงมาได้เพราะสิ่งนี้ครับบอกเลย เนี่ย ทำให้ดินอยู่ใต้น้ำได้ตอนนี้นะคุณผู้ชมเก็บก่อน ถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้เนี่ยลงมาไม่ได้มันคือเกล็ดเล็กๆของพญานาคนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากลงมาแบบดินนะติดตาม TikTok ครับติดตาม TikTok ก่อนชื่อนี้เลย Pacharapapon นะครับตอนนี้มี200กว่าคนแล้วที่ไปติดตามอันนี้หยอกๆนะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากติดตามก็ติดตามไปได้ดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปแอดได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่อยากติดตามก็ไม่เป็นไรเอาเรามาเข้าเรื่องกันที่ดินบอกว่าอย่าประมาทท่านท้าวชมพูจิตนาคราชคุณผู้ชมนี่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะที่ทำให้เกิดชัยชนะขึ้นกับ อุดรปัญจาที่ท่านเนี่ย ช่วยเหลือมาตั้งแต่แรกเริ่ม ไม่ว่าจากการปรากฏกายขึ้นของท่านท้าวชมพูจิตนาคราชเอง นะครับที่อาจจะขึ้นไป นี่ท่านบำเพ็ญภาวนาอยู่อาจจะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปช่วยในการนี้หรืออาจจะด้วยเกล็ดพญานาคที่มอบไว้ให้กับพรานบุญซึ่งเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับอาจจะใช้ขอก็ได้นะคุณผู้ชม สำหรับท่านท้าวชมพูจิตนาคราชนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นพญานาคที่มี3เศียรเวลาปรากฏขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันด้วยนะครับนี่ไม่รู้ว่ารบกวนหรือเปล่านะ ท่านก็เป็นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์เยอะแหละคุณผู้ชมบำเพ็ญภาวนามาก็เยอะเป็นพญานาคกายสีเขียวก็อยู่ในตระกูลเอราปถะนะครับซึ่งก็ เป็นพญานาคที่ เราจะเห็นในจักรวาลสามเศียรเนี่ยบ่อยบ่อยมากเรื่องอะไรล่ะถ้านึกตอนนี้เหรอโกมินกุมาร อุทัยเทวีนี่ก็ชัดมากเลยก็จะเห็นว่ามีความใกล้ชิดกับมนุษย์แล้วก็ปรากฏตัวขึ้นบ่อยครั้งเรียกว่าในจักรวาลสามเศียรเนี่ยพญานาคขาดไม่ได้มีแทบทุกเรื่องเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับพญานาคกายเขียวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความใกล้ชิดผูกพันกับมนุษย์ปรากฏกายให้มนุษย์เห็นเนี่ยก็บ่อยครั้งแต่ว่าก็อยู่ที่การบำเพ็ญภาวนาด้วยอย่างนี้มี3เศียรนี่ว่าโหก็น่าจะบำเพ็ญภาวนามาเยอะมากเยอะมากเพราะว่าโดยมากเนี่ยจะเห็นเป็นเศียรเดียวแล้ว3เศียรไม่ค่อยมีคนพูดถึง นะคุณผู้ชมอันนี้3เศียรแถมยังมีสีชมพูแซมๆอยู่ด้วยอ่ะสวยงดงามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้เราขึ้นไปดูด้านบนไปดูด้านบนกันว่าตอนที่ท่านท้าวชมพูจิตนาคราชขึ้นไปด้านบนเนี่ยย้อนไปดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่านี่คือนครอุดรปัญจาที่มีความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าครั้งหนึ่งเกิดเหตุแห้งแล้ง แห้งแล้งเนี่ยแผ่นดินแตกระแหงแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็มีการบวงสรวงนะครับบูชาพญานาคท่านท้าวชมพูจิตเนี่ย นี่ ท่านก็เลยขึ้นมานะแล้วก็มาดลบันดาล ให้น้ำให้ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วยปกปักดูแลอุดรปัญจา นะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชาวนครนี้เนี่ยเขาเคารพบูชา และอย่างที่บอกครับว่าพรข้อสุดท้ายดินก็เชื่อว่าน่าจะขอไปเพื่อ ให้บ้านเมืองอุดรปัญจาเนี่ยกลับมา อุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้รับชัยชนะ จากคนที่คิดไม่ดีอย่างครอบครัวของปุโรหิตพฤกษาบุรพัฒน์ ฉัตรวิไล นะ น่าจะขอให้ชนะกับครอบครัวนี้ ถ้าเกิดว่า ปราณบุญใช้ข้อสุดท้ายนะครับซึ่งผู้ที่แสดงเป็นท่านท้าวชมพูจิตนาคราชนะครับก็แสดงโดยพี่ณัฐณัฐพลนินภูมิคนนี้เนี่ยนะครับเกิดวันที่10ตุลาคม2527ก็เป็นพี่ของดินนะครับปีนี้เนี่ยก็จะอายุ37ปีบริบูรณ์ก็เตรียมไป Happy Birthday ได้เลยปลายปีนะตุลาคมดินว่าพี่ณัฐเขาถ่ายทอดความเป็นท่านท้าวชมพูจิตได้ดีมากเลยนะดูสง่า ดูน่าเกรงขามการปรากฏกายขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ ดูดีอ่ะดูไม่รู้ดินก็รู้สึกว่าดูน่าเคารพ แล้วก็มีความยุติธรรมมีความช่วยเหลือแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับไอตอนแรกเนี่ยคือที่เขาช่วยพรานบุญน่ะมันก็เป็นเพราะว่าพรานบุญไปช่วยเขาก่อนตอนนั้นแม้ว่าเขาจะดูมีพลังมีอิทธิฤทธิ์เยอะก็จริงนะครับ มีถึง3เศียรเลยแต่ว่าตอนที่เจ้าพราหมณ์ศิรเวชอ่ะ บุกมาแล้วไปร่ายมนต์อ่ะมนต์ดำหรือเปล่าก็ไม่รู้ปล่อยลงแม่น้ำจนท่านท้าวชมพูจิตรู้สึกระคายเกล็ดระคายผิวอ่ะ จึงต้องรีบหนีไปก่อนเลยอ่ะเพราะว่าพราหมณ์ศิรเวชอ่ะอาศัยไปตอนเหมือนกับทีเผลอไงนินว่านะไปร่ายเวทมนต์ลงไปถ้าเกิดท่านท้าวชมพูจิตได้ขึ้นมาสู้ก่อนนินว่าพราหมณ์ศิรเวชก็มีหนาวเหมือนกัน พอพรานบุญไปช่วยก็คือยิงใส่ ตอนที่พราหมณ์ศิรเวชอ่ะเขาทำพิธีอีกรอบหนึ่งแล้วไปเอาอะไรนะอีต้นไม้ที่ว่าจะมาจับพญานาคอ่ะ ก็โดนยิงก่อน พิธีก็ล่มไป นะนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของการได้ เกล็ดพญานาคขอได้3ข้อ แล้วก็มีการขอบ่วงนาคบาศอีกครั้งหนึ่งที่จะไปเอาตัวพระธิดามโนรามาเนี่ยท่านก็ให้แต่ว่าอันนี้ให้ยืมนะบ่วงนาคบาศ ให้ยืม แล้วก็คอยให้คำแนะนำ เรื่อยมาจนครั้งสุดท้ายโอ้โหร่ายยาวเลย อย่าเป็นคนขี้ขอคือต้องพยายามก่อนอู้ตอนนั้นแบบร่ายยาวเลยคือฟังแล้วรู้สึกว่ามันเลื่อนไหลอะพี่นะเขาก็แสดงออกมาได้ดีนะ เหมือนเรากำลังแบบ ว่าจริงนะพอคิดตามสิ่งที่เขาบอกอะที่ท่านท้าวชมพูจิตนคราชบอกกับพานบุญว่าไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรจะขอกลายเป็นคนขี้ขออย่างเดียวคุณต้องพยายามต้องทำด้วยตัวเองก่อนจริงจำประโยคไม่ได้หรอกมันเยอะมากแต่เขาจำได้อะ มันยาวมากเลย สุดท้ายแล้วพอพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือก็เห็นด้วยนะมันอยู่ที่จังหวะเวลาและโอกาสที่มันเหมาะสม ก็เลยไม่รู้ว่าในครั้งนี้เนี่ย ท่านท้าวชมพูจิตนาคราชจะขึ้นมาด้วยตัวเองมาร่วมในการสู้ครั้งนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเกล็ดพญานาคนี้ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ติดตามไปด้วยกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากพูดถึงพี่นัทยังไงบ้างอยากพูดถึงท่านท้าวชมพูจิตนาคราชยังไงบ้างใต้คลิปแต่ยังไม่จบนะคุณผู้ชมถ้าเราย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำเขาได้หรือเปล่าอาจถอดเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องที่เป็นท่านท้าวชมพูจิตนาคราชนี่ถอดมา นี่ อันนี้คือปกติเลยนะพี่นัทนะ เสร็จปุ๊บย้อนไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำเขาได้หรือเปล่า เคยเป็นเออุกายักษ์ในสี่ยอดกุมารนะน่ากลัวมาก ยักษ์อะไรก็ไม่รู้เป็นยักษ์ที่มียศอ่ะ น่ากลัว มีบทบาทที่สำคัญนะ ตามล่าสี่ยอดกุมารด้วยเนี่ย หลังจากนั้นมานะก็ในสังทองอันนี้ก็เป็นทหารธรรมดาเลยทหารยักษ์ขมูขี่ นะ นี่จำได้หรือเปล่าอยู่กับพ่อสั่งน้อยนะแล้วก็มาแบบ ปัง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  เปรี้ยงป้างเลยนะฮะเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยกับบทพระพายนี่แหละนะครับที่ทำเอา เทพสามฤดูปั่นป่วนไปนิดนึง นะครับ พระพิรุณ หึงอย่างหนักเลย หึงพระธิดาอัปสรสวรรค์แม้ว่าตัวเองนี่จะมีนางม้าอยู่แล้วนะ หึงแล้วก็พระพายนี่ก็คอยช่วยเหลือช่วยเฉยเลยไม่ใช่ช่วยเหลือพระธิดาสุวรรณอัมพรแล้วก็อัปสรสวรรค์โดยเฉพาะอัปสรสวรรค์ นี่นะก็ถือว่าดีครับเข้ามาช่วยเหลือทั้งเทพสามฤดูเลยแหละจริงๆแล้ว นะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สำคัญนี่คือผลงานของพี่นัทบางส่วนเท่านั้นนะจริงๆเขามีผลงานเยอะมากอันนี้พูดถึงละครพื้นบ้านตอนเช้าที่เราเห็นยังไงก็ติดตามละครพระสุธนมโนราในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็หลายคนสอบถามเข้ามาเรื่องเทพสามฤดูที่ YouTube ช่องสามเศียรตอนนี้ดูไม่ได้หาไม่เจอแล้วก็อาจจะมีการปิดเอาไว้รวมถึงพิกุลทองก็ปิดเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งแพลนเดิมเนี่ยพิกุลทองก็จะเป็นละครเรื่องต่อไปที่ออกอากาศนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ชัวร์นะต้องติดตามดูอันนี้ดินประเมินเองนะเพราะว่าตอนนี้เข้าไปดูที่ YouTube มันเป็นความบังเอิญเหมือนกันนะคือเมื่อวันก่อนเนี่ยก่อนที่จะพูดถึงพระศิวะเนี่ยดินก็เข้าไปดูจะไปดูเรื่องเทพสามฤดูนี่แหละ นะจะไปดูองค์อิสลา พระอิศวร พระศิวะนั่นแหละปรากฏว่าเอ้าไม่เจอเหมือนกันแล้วมันก็มีหลายคนนะถามเข้ามา ทีนี้ดินก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมตินะในสัปดาห์นี้ละครจบ จากนั้นเนี่ยจะเป็นพิกุลทองเลยหรือเปล่า หรืออันนี้ไม่ได้ confirm นะอันนี้จากที่ดินคิดเอาเองนะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะเป็นเทพสามฤดู เพราะว่าดินก็ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปิดกั้นหรือว่าเอาเทพสามฤดูออกไปชั่วคราวก่อนอันนี้ก็จะเหมือนครั้งก่อนๆนะอย่างแก้วหน้ามาก็มีการปิดกั้นไว้อันนี้รอติดตามไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมละครพื้นบ้านไปด้วยกันของค่ายสามเศียรนะคือก็เข้าใจถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบที่ดินคิดนะก็เข้าใจเพราะว่า เราอยู่ในช่วงที่ มีสถานการณ์โควิดด้วย นะครับแล้วก็พิกุลทองเป็นละครสต็อกก็จริงแต่ว่าเขาก็ถ่ายทำไป ก็พยายามที่จะถ่ายทำแบบสุดๆนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันคือก็ต้องประเมินสถานการณ์โควิดอีกอะ มันก็จะไม่คุ้มกันถ้าสมมตินะสมมติออกอากาศไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเกิดมัน หนักขึ้นล่ะอย่างเงี้ย แต่ว่าพระสุธนมโนราที่แน่ๆเขาปิดกล้องไปละก็จบไปละอันนี้ก็สบายใจได้ นะอันนี้ต้องส่งกำลังใจอย่างมากอย่างหนักเลยให้กับทีมงานค่ายสามเศียรเขาเป็นกำลังใจให้พวกเขานะครับที่ทำละครให้พวกเราดูนะครับแล้วก็ หลายคนคือ 99.99% เลยดีกว่าชมพระสุธนมโนรากันเยอะมากเราเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งดินไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้ ในลักษณะของละครที่นำกลับมาทำใหม่ แล้ว มีการเพิ่มตัวละครเรื่องราวไม่เหมือนจากเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ดินเห็นว่า 99.99% นี้สำหรับในช่องดินนะชมค่ายสามเศียรกันแบบโอ้โหกระหึ่มเลยอะลองไปดูได้อันนี้เรื่องจริงนะแล้วส่วนตัวดินเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ติดตามไปด้วยกันนะคุณผู้ชมเราเป็นครอบครัวเดียวกัน3ช่องทางด้านล่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ถ้าเกิดครบ1,000 คนได้เนี่ยแล้วถ้ามันถ่ายทอดสดได้ดินอาจจะไปถ่ายทอดสดที่ TikTok บ่อยๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปกดติดตามได้ที่ Pacharapapon ชื่อนี้เลยภาพนี้เลยด้วยภาพโปรไฟล์นะตอนนี้200กว่าคนแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับคุณผู้ชมปิดแมสอย่างเดียวไม่พอนะ ออกไปข้างนอกล้างมือล้างเจลอะไรก็ทำทุกอย่างตามมาตรการที่มีช่วยกันครับเราจะผ่านมันไปด้วยกัน วันนี้ไปแล้วจริงๆครับ สวัสดีครับ